หนองในเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์โรคหนึ่งเลยนะครับที่เป็นกันเยอะ สาเหตุมาจากการมีเพศสัมพันธ์แล้วไม่สวมถุงยางอนามัย แล้วถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยบังเอิญไปโดนสารคัดหลั่งเข้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางปากทางช่องคลอดทางทวารหนัก บางคนถึงขั้นเป็นหนองในแท้หนองในเทียม ซึ่งอาการที่เป็นแบบนี้ก็จะแตกต่างกันออกไป อาการหนองในของผู้หญิงนะครับที่พบบ่อยเลยคือจะมีอาการปัสสาวะแสบขัด ตกขาวอาจจะมีสีหรือมีกลิ่นที่ผิดปกตินั่นเองนะครับ อาการหนองในของผู้ชายนะครับที่พบบ่อย มักจะปัสสาวะแสบขัด เจ็บเวลาปัสสาวะ มีหนองสีขาว เหลืองหรือเขียวออกจากปลายองคชาตนะครับ จากข้อมูลหลาย ๆ ที่นะครับบอกว่าหนองในเนี่ยจะไม่สามารถหายเองได้นะครับ ต้องได้รับการวินิจฉัยและรักษาจากแพทย์นะครับ ยารักษานะครับอาจจะเป็นยาฉีดหรือยากินตามอาการของแต่ละบุคคล โดยการรักษาจะต้องได้รับความร่วมมือจากคนไข้ด้วยนะครับ แล้วโรคหนองในคืออะไรล่ะ ข้อนี้นะครับน้องๆวัยรุ่นนะครับก็ตั้งใจฟังกันให้ดีนะครับโรคหนองในนะครับเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ชนิดหนึ่งนะครับ เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย Neisseria gonorrhoeae ซึ่งมักทำให้เกิดการติดเชื้อบริเวณอวัยวะเพศ ทวารหนัก ลำคอ โดยอุบัติการณ์ของโรคนั้นนะครับ มักจะพบบ่อยมากนะครับ ในกลุ่มหนุ่มสาวตั้งแต่อายุ 15 ถึง 24 ปีเลยนะครับ และนี่ก็คือคำตอบของโรคหนองในนะครับ ว่าโรคหนองในเนี่ยคืออะไรนะครับ